If you've never bought a Volkswagen because it wasn't big enough, okay. Here's a Volkswagen that's big enough. The new VW Fastback sedan that seats four with more room for elbows and legs. It's pretty jazzy, too. Has an electric clock and even wall-to-wall carpeting. The Fastback also has the most powerful engine we've ever made. It's air-cooled. Goes 27 miles on a gallon of gas, which is pretty good for a car that can go 84 miles per hour. Since we made a VW that's a little roomier in the inside, we decided to do the same thing on the outside. It's got a trunk up front where most cars have their motors. And in the back, where most cars have their trunks, we have <laughs> it's a trunk, a large trunk.
Come into your Volkswagen dealer. He'll show you where the motor is.
พี่โจ้สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นรถอะไรเอ่ย
คือเป็น Volkswagen เขาเรียกกันเป็นทับศัพท์เป็น Type 3อะครับ
ครับผมโหสภาพนี่แบบสวยมากเลยนะครับ ทำไมพี่โจ้ถึงเลือกเล่นรุ่นนี้เหรอครับ
คือ ที่บ้านใช้แต่รถโฟล์ก
ครับ
ที่บ้านจะมีรถโฟล์กมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น ก็เลยเก็บรถโฟล์กมาตลอด
อ๋อ คันนี้นี่คือเพิ่งได้มาหรือได้มานานแล้วครับ
ได้มาคันนี้อยู่กับผมมาน่าจะกว่า 30 ปีครับ
30 ปี
ครับ
โอ้โหนี่ตั้งแต่หนุ่มๆเลยป่ะครับ
ก็ครับ
อ๋อ
เดิมทีใช้รถโฟล์กอยู่ครับใช้รถโฟล์กเต่า
แล้ว ครับผม แล้วคันนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงไหนบ้างครับพอแนะนำได้ไหมครับ
ก็ เอกลักษณ์ของเขาคือผมไม่ทำอะไรเลยฮะก็คือปล่อยให้เป็นตามสภาพเดิมตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบัน
อ๋อ ครับ ก็คือซ่อมแซมให้วิ่งได้อย่างเดียว
ครับเอาวิ่งได้อย่างเดียวสีก็ปล่อยตามสภาพ
อ๋อ อันนี้เป็นสีอะไรอะครับ
เป็นสีฟ้าครับ
เป็นสีฟ้าแต่ค่อยๆซีดลงตามกาลเวลา
ครับเป็นสีฟ้าตามสเปคของเขาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ อันนี้ไฟเลี้ยวมันเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้ครับอันนี้มันเป็นรถรุ่นที่ใหม่น่าจะเป็นปี 7071อะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับพวกเรื่องของปีสักเท่าไหร่
ครับผม อืม
แต่เดิมทีเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปของรุ่นที่เป็นรถเก๋ง
ครับ
เพราะว่ามันจะมีอยู่สองรุ่นที่เป็น Type 3 พวกนี้มันทับศัพท์เป็นพวกหน้าเป็นฉลาม
ครับ คันนี้ใช้งานเป็นไงบ้างครับในชีวิตประจำวัน
ก็ ใช้งานดีมาตลอดตั้งแต่ผมได้มารถคันนี้จะจอดเป็นส่วนมาก แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้
ครับ ครับ
แล้วก็จอดทิ้งบางทีจอดล่าสุดจอดทิ้งอยู่ 3-4 ปี
ครับ
ก็มาไล่น้ำมันก็สตาร์ทติดปกติ
อืม ครับเป็นเครื่องกี่ซีซีเหรอครับ
1,600 ครับ
1,600อ๋อพอเปิดให้ชมให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เครื่องนี้อยู่ข้างล่างอีกเหรอครับ
ครับเครื่องหลังครับเครื่องท้าย
อ๋อ
ผมเก็บสภาพทุกอย่างเดิมหมดไม่มี
ก็คือ
ของใหม่มาเลยฮะ
ครับ
ผ้าใบอะไรนี่ก็อยู่ครบหมด
อืมคือ30 ปีที่แล้วเป็นยังไงก็เก็บไว้อย่างนั้น
ครับ คือรถคันนี้เดิมทีมันเขาจอดอยู่ในโรงรถนะครับ
แสดงว่า ครับ
แล้วก็ ขึ้นขาตั้งเอาไว้ ก็ไม่ได้ใช้วันที่ไปเอาก็ไล่น้ำมันก็สตาร์ทติดเลย
อืม แล้วการใช้งานรถโฟล์กเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับหมายถึงว่านอกจากการไล่น้ำมันอะไรพวกเนี้ย
ก็ เท่าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอะครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยเราทำให้จบภายในเที่ยวเดียวมันก็จะอยู่ได้นาน
ครับ อืมทำให้จบนี่คือมีทำอะไรบ้างครับพอแนะนำได้ไหมครับ
คือ อย่างคันนี้เครื่องนี้ก็ได้มา น่าจะเกือบ 100% เครื่องปกตินะฮะแล้วก็เราก็เอามาดูแลรักษาเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่ใช้งานได้ปกติ
ครับ ครับ และพวกความร้อนอะไรพวกเนี้ยครับ
ความร้อนไม่เคยมีปัญหานะฮะแล้วรถคันนี้ไม่เคยติดแอร์
ครับ ครับ
ก็ขับสบายๆ
ครับผม อืม แล้วการดูแลรักษาครับ
ก็ ผมก็ดู ก็ปกติฮะคือว่าพอมีปัญหาก็เข้าหาช่าง แต่โดยปกติแล้วก็
อืม
แทบจะไม่มีปัญหาอะไรฮะเพราะที่ใช้มา รถคันนี้ ได้มาไม่เคยซ่อมเครื่อง
ครับ
ไม่เคยเปลี่ยนแค่หัวเทียนแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปกติ
ครับ
ที่มีปัญหาที่สุดก็คือหัวเทียนตั้งแต่ใช้มารู้สึก เปลี่ยนมา3เที่ยว30 ปี
ครับผม ครับ อืมปัญหาจุกจิกที่เจอบ่อยก็คือเรื่องหัวเทียนเหรอครับ
ครับก็มีเรื่องหัวเทียนคือเปลี่ยนนะครับพอบางทีรถจอดนานมันติด3สูบอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยน
อืมถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเฉพาะที่เสียหรือว่าเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนเฉพาะที่เสียครับก็เปลี่ยนชุดยกชุดสี่หัว
อ๋อ ครับ
เปลี่ยนยกชุด
อืม
อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรพวกไดชาร์จอะไรก็ชาร์จปกติ
ครับผม
แบตเตอรี่ก็อยู่ลูกหนึ่งก็2 ปี
ครับ
แต่ส่วนมากรถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะไม่ค่อยเปลืองสักเท่าไหร่ครับ
อืม เอ๊ะแบตเตอรี่เขาอยู่ตรงไหนล่ะครับ
แบตเตอรี่อยู่ข้างในครับอยู่ที่เบาะด้านหลัง
อ๋อมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วหรือว่าย้ายไว้
อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับเป็นที่ที่อยู่เขาอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
อ๋อ ครับผม แล้วพวกชุดเครื่องเสียงนี่อันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม
เอาไม่มีครับ
อัน
ผมไม่ค่อยชอบฟังวิทยุ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ติดแต่อันนี้เป็นของเดิมที่ติดมากับตัวรถคือมีลำโพงแต่ผมไม่ได้ติด
ครับผม สภาพนี่แบบเดิมมากนะ
ครับเป็นสภาพเดิมๆน่าจะ
สวย
เจ้าของเดิมเคยสาดสีมาหนหนึ่งแต่ก็คือสาดเก็บงานแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้
ครับ
แล้วพอมาถึงผมก็ไม่ได้ทำอะไรก็ขัดอย่างเดียว
อืม
นี่หลังคาก็แมวขึ้นไปนอน เลยเป็นรอย
ครับ พวกสภาพยางก็ยังดูแบบใช้ได้อยู่เลยนะครับเนี่ย
สภาพโดยรวมถือว่าดีอะครับเพราะว่าไม่มีผุตามชายอะไรก็ไม่มีจะมีก็พื้นนิดหน่อย
ครับ
แต่ที่ปัญหาคันนี้ก็คือน้ำเวลาฝนตกน้ำจะเข้าเพราะว่าไอ้ตัวถาดรองตรงช่วงช่องระบายน้ำระบายเนี่ย
ครับ ครับไอ้แผงจิ้งหรีดตรงเนี้ยเหรอครับ
ตัวถาดเนี่ยมันผุ
ครับ
เราก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ารถเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยพอนั้นก็ใช้เช็ดเอา
อืม ครับ
ก็โดยรวมก็ถือว่า สามารถใช้งานปัจจุบันได้ครับใช้งานจริงได้
ครับผม
คันนี้ที่มีเปลี่ยนก็มีล้อ เอาล้อตัวของ น่าจะเป็น ล้อตัวสปอร์ตหรืออะไรเขาเรียกอะไรผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ
ครับก็คือเป็นตัวกระทะตัวนี้เลย
ครับเป็นกระทะตัวนี้
อันนี้มันกี่นิ้วอะครับ
อะไรนะครับ
กี่นิ้วเหรอครับล้อ
15ครับ
15ไม่เคยมีคิ้วด้านข้างป่ะครับ
เอาใช่ครับมีคิ้วด้านข้างทีนี้เนี่ยคิ้วมันขาดผมก็เลยไม่ได้ใส่
อ๋อ
ปกติมีคิ้วข้างล่างข้างหน้าเลยเป็นคิ้วเล็กแล้วก็ข้างตรงแถบนี้ก็เป็นคิ้วใหญ่
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้ใส่ไว้
ครับผม นี่แสดงว่า body นี่เดิมมากเลยนะครับยังมีรูจากนี่อยู่เลย
ครับ รูใส่ไอ้ตัวยึดคิ้ว
อืม รถนี่เก็บรักษาดีมากเลยครับปกติจอดในร่มอย่างเดียว
จอดในร่มครับ จอดในร่ม อันนี้คือเจ้าของเดิมเขาน่าจะโดนไม้พาด ก็เลยเป็นรอย
ครับ
บุบแต่ผมก็ยังไม่ได้ไม่ทำ
อืมแล้วภายในชมหน่อยได้ไหมครับภายใน
ได้ครับภายในก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ พื้นมันปกติก็คือมีแค่พรมวางไว้เฉย
ครับมีพรมเพียงวางแต่ทีนี้ด้วยที่น้ำมันไหลลงผมก็เลยเอาพรมออกหมด
ๆอ๋อมันจะได้ไม่ต้องเก็บความชื้นเก็บน้ำไว้
จะไม่ได้เก็บความชื้นใช่ครับ
โอ้ นี่ไมล์ถึง160นี่ปกติวิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
คันนี้ตอนนี้140วิ่งได้
โอ้
ตอนนี้วิ่งได้ 140แต่พอ140เนี่ยมันจะติดร่อนนิดนึงเพราะว่ารถมันเบา
สุดยอดมาก ครับ
รถเบามาก
ครับ แล้วพวก part แบบ ไอ้ไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยเคยมีการเปลี่ยนไหมหรือก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย
อ๋อไม่เปลี่ยนครับทุกอย่างก็ใช้ได้ยกเว้นแตรเพราะว่าแตรถอดออก
ครับ
แต่อย่างอื่นไฟเลี้ยวไฟอะไรใช้ได้หมดไฟฉุกเฉินใช้ได้หมด
อืม คันนี้กดแต่ตรงไหนครับเนี่ย
ที่กดแตรก็ตรง
ทั้งหมดเลยกดตรงไหนก็ได้
ครับกดทั้งตรงไหนก็ได้ครับ
อ๋อ ไม่เคยขับรถโฟล์กเหมือนกันครับ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกัน สภาพยังดูดีพวงมาลัยนี่มันแห้งแล้วสวยมากเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็พวงมาลัยติดรถเดิมๆมา
ครับ มี แผนการหรือความคิดในอนาคตไหมครับว่าวันหนึ่งจะทำสีหรือก็เก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า
ก็เก็บไว้อย่างนี้เพียงแต่ว่าในอนาคตน่าจะเก็บเบาะให้อยู่ในสภาพเดิม
ครับ ครับ
ไม่ให้ฉีกขาดแล้วก็ น่าจะ ทำเครื่องใหม่อีกเที่ยวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ปล่อยสีสภาพ ตามที่เป็นอยู่ ใช้ขัดสีเอา
ครับ ครับ แล้วพอเล่นรถโฟล์กมานานๆเนี่ยที่บ้านนะครับหมายถึงว่าครอบครัวอย่างเงี้ยลูกหรืออะไรเงี้ยเขามีความสนใจอยากจะเล่นต่อด้วยไหมครับ
คือ รถโฟล์กที่บ้านเนี่ยมันเป็นรถครอบครัวครับ
ครับ
เดิมทีตอนสมัยเรียนผมใช้รถโฟล์กเต่า
ครับ
เป็นรถโฟล์กเต่ารุ่นประหยัด
ครับ
ใช้ไปเรียนหนังสือ แล้วก็ พอตอนหลังมาก็มาเจอคันนี้ก็เลยเอาคันนี้มาอีกคันหนึ่งที่บ้านมีรถโฟล์กทั้งหมด3คัน
อืม ครับ
มีโฟล์กเต่าคันหนึ่งแล้วโฟล์ก ตัวนี้โฟล์กเก๋งคันหนึ่งแล้วก็โฟล์กติงคันหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้โฟล์กติงก็ ทำสีอยู่
ครับ อืม แล้วที่บ้านแบบ มีความคิดในการแบบสานต่อเก็บต่อไว้ดูแลให้
โอ้ครับ ตอนนี้ก็ลูกชายชอบลูกชายยึดหมด
อ๋อ ยึดมา
ลูกชายเป็นเจ้าของ
ครับ
ยกเว้นคันนี้คันเดียว
ครับ
ตอนนี้ลูกชายรถโฟล์กเต่ากับโฟล์กติงก็เป็นชื่อลูกหมดละ เหลือคันนี้เป็นคันส่วนตัวของผมที่ยังไม่โอนให้
อ๋อ ครับ ครับ สุดยอดเลยครับพี่โจ ดีนะครับยังมีคนที่ชอบเล่นต่อ
ครับสานต่อก็ถือว่าไม่เสียไม่สูญเปล่าเพราะลูกชอบ
ครับ แล้วเขาชอบแบบเก็บเดิมๆหรือว่าเอาไปแต่งหน่อย
เขาชอบเก็บเดิมๆครับ
ครับ
เขาชอบเดิมๆก็คงสภาพเดิม
ครับผม สุดยอดและขอบคุณสำหรับข้อมูลมากเลยนะครับเนี่ย